นี่ครับนี่นี่นี่ หน่อไม้นี่ มีหน่ออยู่มีหน่ออยู่เดี๋ยวจะบอกเขาย้ายมา สับ โอ้มีหลายต้นนี่ โอ้ย โอ้ หน่อนี่ออกมาได้ยังไงนี่ ตายแล้ว โอ้ ออก เปียกๆไป สวัสดีครับช่องสวัสดีไก่แจ้ครับวันนี้นะครับไปเจอกันที่อำเภอเสลภูมินะครับเพราะว่ามื้อนี้แม่โทรมาบอกว่า เฮ้ยให้พาน้องไปร่วมกิจกรรมกศนเนี่ย ที่อำเภอเสลภูมิเพิ่นว่าผมก็เลยสิได้ เดินทางไปอำเภอเสลภูมิพาน้องชายไปร่วมกิจกรรม ไปพ้อกันที่อำเภอเสลภูมิเลยนะครับพี่น้องไปกันเลย สวัสดีครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเขาอยู่ทุ่งนาครับว่าเขามันงามบ่ เดี๋ยวสิพา ไปเบิ่ง มื้อนี้ก็อากาศดี แดด ร้อนเปรี้ยง โอ้ก็นอน สบายแท้สวัสดีครับ เอาจีย่างลงไปทุ่งนา
ตรวจงาน
เอาไปตรวจงาน
อ้าวแบกเลื่อยลงไปบ้านเขาเฮ็ดแล้วแล้วจังแบกเลื่อยลงไปมื้อนี้
ให้พี่น้องเดี๋ยวพา ไปเบิ่งบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับ วันนี้ก็ มาฟาว ให้มาพาน้องไปเมืองเส เสียกบ่ไป เงือดไหลาย ฟาวอีกแล้วเติมน้ำมันสองร้อยสามร้อยมา เสียเวลาอีดีครับ เบิ่งเขาพี่น้อง โอ้ทั้งเขาทั้งหญ้าจน อันนี้ก็กระท่อมหน่อยเถียงนาหน่อย เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เขางามบ่ อันนี้เป็นข้าวนาปัง ข้าวเหนียวนาปัง ครับ อันนี้ เถียงนาน้อย อันนี้ เพิ่นขายนะครับนี่ ขายแล้ว ขายสองพันว่าซั่น เถียงขายให้ให้จานเพิ่นเอาไปเฮ็ด กระท่อมน้อย ทุ่งนา อันนี้สาอยู่นาครับ น้ำกำลัง มีน้ำปล่อยปลาแล้ว ปล่อยปลาดุกลงไปแล้ว เดี๋ยวฝนตกอีกสองสามเที่ยก็สิเต็มสาเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวย่างไปโอ้ ข้างหน้า มีทั้งเขาทั้งหญ้า แต่ว่าเขาซุมนี้มันบ่ย้านหญ้าดอกวะ พวกเขานาปัง ต้นบักถั่วบ่นี่ นี่ครับบรรยากาศ นาผม ท้องไร่ท้องนา อู้เขียวบ่พี่น้อง มีเขียวแน่มีหญ้าแน่ครับ เรื่องนี้ก็เป็นนาอันข้าวนาปังข้าวเหนียวนาปัง หมู่บ้านเพิ่นจ้างกันเขาเจ้าว่า ตัดหญ้ากันแท้พันหนึ่ง ตัดแตะพนี้อ่ะพี่น้องโอ้ ตัดตอนนี้ ตัดเบิดเลย ตัดเบิดเลยครับ หญ้าอยู่พนาตัดเบิดเลย นี่ก็เขา เขา ก็ มีน้ำขังอยู่นี่พี่น้อง ทางเสมีน้ำขังอยู่ครับ เห็นปะ น้ำ แต่ว่ากันหญ้าก็หลาย บ่ได้มาลก นี่ครับ จ้างพันหนึ่งว่าซั่น พุ่นไปฮอดพุ่น ตัดทุกคันเลย ครับ ตัดทุกคัน พูนล่ะไปฮอดคลองพุ่น หน้าผมไปฮอดพูน สุดคลองเห็นบ่ครับคลองเขาอันนั้นน่ะ แดงๆพุ่น วันนี้อากาศดีครับแดด แดดดีเลยแหละพี่น้อง ช่วงนี้ก็แดด เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน่อไม้ โอ้ยมีหน่ออยู่ต้นนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับนี่นี่ นี่ หน่อไม้นี่ มีหน่ออยู่มีหน่ออยู่เดี๋ยวจะบอกเขาย้ายว่า สับ โอ้มีหลายต้นนี่ หลายอยู่หลายอยู่ เห็นบ่ครับ หน่อหลายอยู่เห็นบ่ ขึ้นขึ้นไปเทิงๆก็มี นี่นี่หน่อไม้ โอ้หลายหน่ออยู่นี่ นี่ห่มไผ่ครับ บรรยากาศห่มไผ่ โอ้ หน่อไม้ โอ้ย โอ้ หน่อนี่ออกมาได้ยังไงนี่ ตายแล้ว โอ้ ออก เปียกๆไป ออกเปียกๆ เดี๋ยวมานั่ง จักข้าวก่อน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับนี่ปลาไผ่ ปลาไผ่อยู่นา มื้อนี้ก็คือว่าล่ะพี่น้องเพิ่นแม่เราบอกให้ พาน้องไปร่วมกิจกรรมกศน.พอมาแล้วบ่ไปโอ้โห ยอมเลย ยอม เสียเวลาอีหลีพี่น้อง ผมว่าจะเฮ็ดคอกหนูอยู่บ้านนี่นี่ เพราะฉะนั้นผมเฮ็ดแล้วแล้วป่านนี้ บ่หยังดอก แม่บอกมาก็เลยมา เดี๋ยวก็เราเสียใจบ่มาให้เรา โอ้ยบรรยากาศ ทุ่งนาก็ดีนะพี่น้องเย็นดีครับพมไผ่ เย็นดีเย็นดี อากาศเย็นดีแล้วเบิ่งเขาบางสั่นละมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่น หวานมัน จ้างเขาเจ้าตัดหญ้าว่าซั่น ตัดน้ำคันแท้เบิดทุ่งนาเลยเด้ ตัดลงไปฮอดพูนฮอดคลองพุ่นล่ะพี่น้อง ตัดลงไปฮอดคลอง ไหนพี่น้องมานั่งอยู่มื้อนี้ พี่น้องสิ เพื่อนๆเลยนี่สิรู้สึกเลยครับว่า อากาศโคตรเย็นดีเลย เย็นมากครับพี่น้องเห็นบ่ เย็นห่มไผ่ผูกอูนอนนี่ว้ายหลับ เจ้าอยากมียุงอยู่ยุงก็มีอยู่ ฝนตกมันอยากมียุงจักหน่อย สุดยอดเลย เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งกัน ครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาแล้ว ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสวัสดีไก่แก่เลยนะครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ